สวัสดีครับพบกับผมนะครับหมูตุ๋นจาก Inksub นะครับเช่นเคยเลยนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับในส่วนของตัว Swing B นะครับ สี่สิบคูณหกสิบ RED นะครับตัวนี้ตัวนี้ตรงอ่าเป็นตัวที่ยอดนิยมมานานแล้วนะครับก็วันนี้เรานำกลับมาจำหน่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมาแนะนำคร่าวๆนะครับแบบเร็วๆแล้วกันในส่วนของตัวเครื่องนี้นะครับ ตัวเครื่องนี้นะครับอย่างชื่อตามชื่อเลยนะครับลูกค้าตัวนี้เป็น Swing B นะครับก็ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะสวิงออกทางด้านข้างนะครับจะเป็นลักษณะ สวิงออกทางด้านขวานะครับปุ๊บนะครับขั้นตอนแรกเหมือนเดิมเลยครับมาที่การเซตอุณหภูมินะครับอ่ากดครั้งแรกนะครับเป็นเซตอุณหภูมิปรับขึ้นปรับลงได้เลยนะครับกดครั้งที่สองเป็นเซตเวลานะครับปรับขึ้นปรับลงได้เลยกดครั้งที่สามนะครับเพื่อกลับสู่โหมด standby เพื่อที่จะพร้อมใช้งานนะครับเจ้าตัวนี้นะครับสำคัญเลยนะครับตัวนี้จะประกอบด้วยตัวสปริงนะครับสี่ก้านนะครับอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าจะเขาเรียกว่าซับแรงนะครับคือแรงกดของเราเนี่ย ใช้เพียงนิดเดียวนะครับตัวเครื่องก็จะบอกว่าแน่นสนิทนะครับพอดีเลยทำให้ตัวชิ้นงานไม่เสียหายโดยที่เราใช้นะครับแรงกดหมายถึงว่าแรงมือของเราเนี่ยเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับสังเกตได้เลยนะครับตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็จะคงความคงทนแข็งแรงไว้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอา test นะครับตัวงาน Sublimation ให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าตัว Heat Press นะครับประเภทนี้สามารถทำงานสกรีนได้หลากหลายรูปแบบนะครับขึ้นอยู่กับตัววัสดุที่ นำไปใช้สกรีนเนี่ยที่ลูกค้าเลือกนำมาใช้นะครับว่าเป็นงานประเภทไหนเท่านั้นเองนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมงาน Sublimation กันเลยนะครับเริ่มจากขั้นแรกนะครับเราก็จะสวิงตัวเครื่องนะครับไปทางด้านข้างได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับจัดวางผ้านะครับสมมุติว่าตัวนี้เป็นเสื้อนะครับถ้าเกิดลูกค้าใช้เสื้อเนี่ยก็วางเป็นตัวเสื้อได้เลยนะครับ อ่าจัดผ้าให้ตึงนะครับอ่านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะนำตัวกระดาษนะครับที่เราปริ้นงาน Sublimation นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษเฉพาะและหมึกเฉพาะสำหรับงาน Sublimation นะครับอ่าลูกค้าจำสีไว้นะครับบนกระดาษนะครับ ปึ๊บ อ่านะครับเราจะทำการสวิงตัวเครื่องกลับมานะครับ อุณหภูมินะครับเราจะใช้อยู่ที่สองร้อยองศาสี่สิบวินาทีนะครับ โอเคนะครับพอครบเวลานะครับเขาจะร้องเตือนนะครับเสร็จแล้วเรานำตัวเครื่องนะครับขึ้นแล้วก็สวิงไปด้านข้างได้เลยนะครับตึ๊บ อ่าตัวนี้นะครับสังเกตนะครับตัวสีนะครับ จะหลุดไปจากกระดาษเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับสีเขาก็จะระเหิดนะครับจากตัวกระดาษนะครับมาเกาะอยู่บนเส้นใยของเนื้อผ้านะครับลูบไปเนี่ยนะครับก็จะไม่มีรอยสะดุดอะไรเลยนะครับตรงนี้ถ้าลูกค้าสังเกตนะครับตัวสีนะครับจะเข้มขึ้นจากตัวที่เราพิมพ์ออกมาจากกระดาษนะครับตัวนี้เป็นในส่วนของงาน sublimation นะครับเป็นลักษณะของตัวเฉพาะทางของเขาเลยนะครับ โอเคนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับอีกเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีก product หนึ่งสำหรับเครื่องรีดร้อนนะครับหรือเครื่องสกรีนเสื้อที่เราเรียกกันง่ายๆอย่างนั้นนั่นเองนะครับก็ตัวนี้นะครับ Swing B นะครับสี่สิบคูณหกสิบนะครับ Red นะครับอ่าก็ฝากไว้นะครับตัวนี้แข็งแรงทนทานเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นสวิงด้านข้างใครที่ชอบแบบสวิงใครที่ชอบแบบ auto open นะครับก็แล้วแต่เลือกเลยนะครับหน้าเตาจัดให้แบบใหญ่สะใจเลยนะครับก็โอเคนะครับวันนี้ผมนะครับหมูตุ๋นนะครับจาก Inksub ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ